Hi สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ครูต่ายเบญจวรรณค่ะ หนูจำกันได้ไหมเอ่ยว่าคลิปที่แล้วเนี่ยครูได้สอนหนูเกี่ยวกับสระอะไรไปนะสระอเสียงสั้นใช่ไหมลูกเก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะมาสอนหนูสระเสียงยาวที่มาคู่กับสระอเขามีชื่อเรียกว่าสระอหนูลองพูดตามครูสิลูกสระออืมเก่งมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันเนี่ย ให้หนูเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ เมื่อหนูเตรียมมาแล้วให้หนูเปิดไปในหน้าที่ ห้าสิบแปด ค่ะ เมื่อหนูเปิดไปหนูก็จะเจอแบบฝึกหัดหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ พอหนูเปิดมาหนูก็จะเจอแบบฝึกหัดหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้หนูเขียนตามจุดที่ครูได้จุดให้หนูเลยนะคะ แต่ก่อนที่หนูจะไปเขียนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนสระอกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการเขียนสระอกันเลยค่ะ สระอก็คือให้หนูเขียนออ่างนั่นเองค่ะลูก เขียนออ่างนะลูกนะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็พยัญชนะต้นจะอยู่ด้านหน้าออ่างนี้นะคะ อันนี้คือสระอนะลูก สระอเป็นสระเสียงยาวนะคะ เมื่อหนูรู้วิธีการเขียนสระอเรียบร้อยแล้วให้หนูกลับมาเขียนในแบบฝึกหัดของตนเองให้สวยๆนะลูกเขียนตามจุดที่ครูได้จุดไว้ให้หนูเลยนะคะ ก่อนที่หนูจะไปทำแบบฝึกหัดชุดถัดไปค่ะ และนี่นะคะก็คือแบบฝึกหัดชุดถัดมาของหนูนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นให้หนูมาเขียนพยัญชนะต้นแทนภาพแต่ละภาพเลยค่ะ เรามาเขียนไปด้วยกันเลยค่ะลูก ข้อที่หนึ่งแทนตัวอะไรเอ่ย ซอโซ่ใช่ไหมลูก ซอโซ่สองหยักนะคะ เหมือนชอช้างแต่ว่ามีสองหยัก เขียนตัวน้อยๆข้างๆภาพเลยนะลูก ข้อสองพอพานพอพานอย่าลืมนะคะ ลากขึ้นไปให้ถึงหัวของพอพานเลย ข้อสามผอพึ่งถูกต้องไหมลูก ผอพึ่งหัวเข้านะคะ ข้อสี่รอเรือ รอเรือแบบนี้เลยค่ะ ชึบ ข้อสุดท้าย ชอช้าง ใบบกเนาะ อืม เอาละค่ะ เมื่อหนูแทนพยัญชนะต้นกับครูเรียบร้อยแล้วให้หนูนำพยัญชนะต้นมาผสมกับสระอ แล้วก็มาเขียนด้านหลังนี้นะลูกนะ แต่ก่อนที่หนูจะไปเขียนไปตกแต่งระบายสี ให้หนูมาอ่านไปกับครูก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ซอ ซอ อ ซอ พอ พอ อ พอ ผอ ผอ อ ผอ รอ รอ อ รอ ชอ ชอ อ ชอ เก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อหนูอ่านกับครูเรียบร้อยแล้วให้หนูกลับไปเขียนกลับไปตกแต่งระบายสีให้สวยๆนะคะ ก่อนที่หนูจะไปทำแบบฝึกหัดชุดสุดท้ายของสระอค่ะ และนี่นะคะก็คือแบบฝึกหัดชุดสุดท้ายของสระอแล้วนะลูก ก่อนที่หนูจะไปเขียนไปตกแต่งระบายสีเหมือนเดิมค่ะ เรามาอ่านไปด้วยกันก่อน ทีนี้ให้หนูมาดูตรงที่เป็นกรอบสีส้มก่อนนะคะลูก เรามาอ่านพยัญชนะต้นตรงที่เป็นดอกสีแดงกันก่อนเลยค่ะ ให้หนูอ่านตามครูนะคะ ครูอ่านก่อนแล้วหนูก็อ่านตามนะลูกนะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตอ บอ สอ ยอ รอ พอ ซอ เมื่อเราอ่านพยัญชนะต้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำพยัญชนะต้นมาผสมกับสระอนะคะ มาอ่านไปพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตอ ตอ อ ตอ บอ บอ อ บอ สอ สอ อ สอ ยอ ยอ อ ยอ รอ รอ อ รอ พอ พอ อ พอ ซอ ซอ อ ซอ เมื่อเราอ่านฝั่งสีส้มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านฝั่งสีน้ำเงินไปด้วยกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะลูก หนึ่ง สอง สาม กอ กอ หอ อ หอ ฟอ อ ฟอ ทอ อ ทอ ลอ อ ลอ วอ อ วอ มอ อ มอ เก่งมากๆเลยค่ะ แต่เอ๊ะเหลือนี้หนึ่งคำใช่ไหมคะ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย ตอ อ ตอ เก่งที่สุดเลยค่ะ ทีนี้เมื่อหนูอ่านกับครูเรียบร้อยแล้ว ให้หนูกลับไปเขียน กลับไประบายสีให้สวยๆนะลูกนะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับสระอเสียงยาว เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยทำได้ไหมลูก อืม ครูต้องขอชื่นชมหนูทุกคนเลยนะคะ ที่หนูเนี่ยตั้งใจทำงานแล้วก็อ่านไปพร้อมกับครู ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะลูกนะ ครูเป็นห่วงแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเลยนะคะป หนึ่งสู้ๆนะลูก เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย